อันนี้หมักเกลือกับหมักถั่ว
เนี่ย
เกลือหมักถั่ว
โอ้ย
บักถั่วเป็นบักถั่วของคุณน้าแล้วเนาะ
ไปเก็บผักอันนั้นไปใส่
ครับผม
เดี๋ยวพริกนั่นล่ะ
อย่าพริกกันได้ ถ้าขายพริกอะไรเป็นล้านแล้วนะครับพริก <laughs> นี่ตั้งกุ้นทรายวะนี่ขึ้นทรายวะ ที่เขาใส่หมูกระทะคอยหูดี
ไม่ต้องมาทักถ้าเธอจะ
กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคน มื้อนี้มา ถ่าย รีวิวสวนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ซึ่งเป็นสวนหน้าเพิ่นเฮ็ดงาน บ่ายโมงเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้เจ้าของสวนแล้วก็นั่งเก็บขาอยู่เนาะตอนนี้ก็สิ มาย่างรีวิวสวนให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าถ้าปลูกอีสังเนี่ย ของแล้วนะ ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องไปชมกันได้เด้อ
Okay.
นะพี่น้อง พริกทิ้งไข่มีคาเนาะพี่น้องนะครับ ต้นมะเขือก็ได้หลายต้นมะเขือก็ตั้งแต่ทางเขา <laughs> ต้นกล้วยก็ได้ ต้นแค่ก็มีพี่น้องต้นแค่มีดอกมันนำพี่น้อง ว้ายหมากยังไง หมากบวบ มะเขือเนาะ ว้าย ก็ได้เก็บบักพริกเมื่อได้นี่เก็บเมื่อไรบ่บักพริกเนี่ย <laughs> ว้าวบักเขือ คุณนะ หลายอีดีพี่น้องบักพริก น่ะบัก หมากอีสังนี่ หมักแตงบ่น่าสิแม่นหมักแตงนี่แหละเนาะ ใบผัดกะเพรานี่ ผัดกะเพราบ่นี่ผัดกะเพราตัวนี้ผัก หยังอ่ะผักอีตูนะ งามใช่ปะ นี่ หมักแตงนั่นว้าย กำลังสิเป็น จอเลยพี่น้องจอแล้วจอแล้วเห็นบ่ อันนี้หมาอีกครั้ง กล้วยก็ไม่เห็นหมาอีกครั้งแล้วพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้พออากาศแบบนี้คิดฮอดบ้านนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้พอบรรยากาศแบบนี้โดนเลยเนาะ หายฝ่าดาปีแล้วพี่น้องเอ้ยบักทั่ว <laughs> ฉีดยาบ่นี่คันฉีดยานี่สิกินกันนะ ถ้าฉีดยาบ่เนาะบักทั่วนี่เนาะ หลายเว้ย พี่น้องส้มกันไป พาพี่น้องมาย่างสวน <laughs> ยามบ่ายเนาะพี่น้องมันก็สิแดดๆจ้าๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ บักคุงพี่น้องบักคุงบักคุง มีหลายอย่างเลยอีสวนนี่ มีครบทุกอย่างตัวนี้ โอ้ยบักทั่วกะ นี่จะหาหมามากินนะ น่าสิบ่ได้ฉีดยาดอกเนาะ ปลูกธรรมชาติ ธรรมชาติเท่านี้แหละ เฮ็ดดับซ่าพี่น้อง <laughs> น้ำโหด โอ้ บักพริกหลายหลายพี่น้อง แถวกรุงเทพฯเฮานะ บักพริกนี่ 10 บาท 10 บาทเด้ ปลูกขายก็ได้นี่เนาะ บักเขือหลายหลาย มีแต่บักพริกล้วนๆเนาะ อันนี้ก็บักแข้ง โอ้ย ไปกินอันนั้นเด้ ลาบเทาเด้ เห็นบักแข้งพี่น้องเอ้ย ข้างๆเฮาก็สิเฮ็ดงานก่อสร้างนี่แหละเนาะ เสียงดังจะจะจะอยู่เนาะ บักพริก หมากเขือ บักแข้ง อันนี้ก็เป็นหมากข้าวโพดเนาะ กำลังปลูกใหม่ๆเนาะ ข้าวโพด ข้าวโพด บักพริก บักพริกนี่ได้ได้ บักแข้งก็เห็นอยู่สองต้น ทางนี้ก็บักถั่วกำลังปลูกใหม่เนาะ บักถั่วกำลังปลูกใหม่ ปลูกซ้อนกัน ต้นนั้นก็สิเบิดแล้วเนาะ กันมาปลูกตัวนี้ต่อ หลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นครับ เพิ่นก่อสร้างเนาะ เสียงก็สิบ่นแหน่จักหน่อย ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อันต้นอิหยังนี่ บักอื้อบ่นี่ น่าสิบักอื้อนี่แหละเนาะ สิหมุนป่าบักอื้อบักถั่วก่อน โอ้ อยากกินเด้ ย้านเขาฉีดยานี่นะ ย้าน เดี๋ยวฮ้องถามลาวก่อนว่าลาวฉีดยาอยู่บ่ <laughs> คล้ายๆคือเฮากลับบ้านได้ว่า อยู่ในตอนนี้ มีทุกอย่างเลย บักพริก บักเขือ มีเบิด ฮะ เป็นของเอื้อยเนาะ สวนเอื้อยเนาะ บักพริกนี่หลายๆ เลย เก็บ เก็บ เก็บใส่ถุงไว้
ไปเอาของพี่ตุ้ยไปเลยค่ะ
ก็อยากได้ตัวนี้
บ่
บักถั่วน่ะ ปลูกใหม่ก็มีได้บักถั่ว แม่นบ่
กำละ 10 บาทได้บักใหญ่
หมูปักคุงพุ่นนะ มีดับทราบอยู่ จะใส่เกลือผู้ได้มา มึงมาเบิ่งคุงไกลๆ ต้นนี้คือว่าแรงหุงอยู่แต่นี่ อ๋อ เอาถุงมาใส่เอาเด้อเสียเมื่อกิน เสียเมื่อกินอยู่บ้านนำ เจ็บแดดจึงคอเราเด้อ <laughs> มันสุกแล้วแหละนะ <laughs> งานหน่อไม้นะคุณนะให้ร้อยบ่ เห็นหน่อไม้บ่ ไปข้ามไปเอาไป หน่อไม้นะหน่อบักไงนะ เห็นบ่เห็นบ่ แต่ว่ากล่องบ่เห็นเนาะซูมกล่องซูมเข้ามาบ่เห็นหน่อเหลืองๆ อันนี้ต้นขี้เหล็ก อยู่แบบ เงียบดีนะไป ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หนุ่มบ่าวลาวนี่เด้อพี่น้อง ขอบคุณในไลน์ที่แวะเข้ามารับชมเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี